สวัสดีครับมาพบกับมุมมองน้ำมันนะครับประจำสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 9 นะครับกันยายน 2567 ครับมาอัปเดตแผนกันนะครับว่าสัปดาห์นี้เราจะเทรดยังไงต่อกันได้บ้างครับ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้น คุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิคการเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ 21 กันยายนนี้เวลา 1 ทุ่มตรงพบกันนะคะ
มาดูที่กราฟกันเลยครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะที่เรารอรับในการ control นะครับในชุดนี้นั่นเองนะครับมีแนวรับที่สำคัญนะบวกกับการที่เราจะใช้กลุ่มนี้นั่นเองนะครับในการ confirming ในการเข้าเทรดนะครับตั้งแต่วันที่ 4 กันยานะครับที่เราวางแผนเทรดกันไว้นะครับชุดนี้ก็จะมีพฤติกรรมหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสามารถเทรดขึ้นไปได้นั่นเองนะครับเราจะเห็นว่าในชุดนี้นะครับถ้าเรา drop ลงมาดูนะครับ เราจะเห็นจังหวะนี้นะครับที่ราคาสามารถเบรกเสียโครงสร้างได้จากที่เราวางแผนกันไว้นะครับเราจะเห็นว่าชุดนี้ราคาเบรกเสียโครงสร้างขึ้นไปได้นะครับเราจะรอม้วนกลับตัวนะครับในลักษณะของการทำ QM buy นั่นเองนะครับแต่ทีเนี้ยเราจะเห็นว่าราคานะครับลงมาไม่ถึง 61.8 นะครับแล้วก็ราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นไปอีกเรายังคงสามารถใช้ QM ชุดนี้ได้ไหมนะครับจะเห็นว่าราคาใช้ไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราควรอัปเดตสวิงขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้กรอบ QM ชุดใหม่ขึ้นมาในลักษณะของชุดนี้นั่นเองนะครับ 61.8 ถึง 78.6 บริเวณนี้นั่นเองครับทีนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าในการที่ราคาปรับตัวลงมานะครับเขาได้ทำการทำสวิงตีลงมาได้ถ้าเราจะเลือกเข้าที่ 61.8 อีกครั้งหนึ่งครับระยะการทำกำไรของเรานะครับถ้า SL เราจะอยู่ที่ 0.9 pip นั่นเองนะครับแต่ TP ของเรานะครับอยู่ที่ 0.66 นะครับโดยประมาณเนาะก่อนชุดของการที่ทำสวิงลงมาชุดนี้ได้นั่นเองนะครับก็จะอยู่ที่ระยะ ไม่ได้คุ้มค่าสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเลือกเข้าที่ 78.6 ล่ะ SL ประมาณ 0.5 pip กว่าๆนะครับแล้วก็ TP ของเราได้ถึงประมาณบริเวณนี้เลยนะครับอยู่ที่ 0.8 0.9 pip นะครับทำให้ชุดนี้ระยะคุ้มค่ามากกว่าเราควรที่จะพิจารณากลุ่มข้างล่างนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีชุดความรู้เหล่านี้นะครับวันนี้ติขอเพิ่มให้ละกันนะครับให้ทุกท่านนะครับพิจารณาระยะของความคุ้มค่าให้ดีแล้วกันว่าในการที่ราคานะครับปรับตัวมาหาแบบนี้ครับเราควรเลือกเข้าที่บริเวณขอบโซนบนหรือขอบโซนล่างดีนะครับในส่วนของการทำ QM ในลักษณะนี้เนาะ เพราะฉะนั้นครับถ้าใครได้มานะครับ แบบเดียวกับติตีนะครับก็จะได้กลุ่มของ 78.6 มานั่นเองนะครับก็ TP ไปนะครับสำหรับชุดนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครได้มาที่ 61.8 และไม่ได้เก็บกำไรนะครับอาจจะกลับมาชนกันทุนหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะกลับลงไปถึง SL เลยนั่นเองนะครับในชุดนี้ก็คือราคาเบรกนะครับลงมาต่ำกว่าโลเดิมได้เลยนั่นเองนะครับทีนี้นะครับหลังจากชุดนี้นะครับเล่นไปหลังจากวันที่4นะครับเราเทรดอะไรต่อได้บ้างนะครับก็มาดูกันต่อที่ภาพใหญ่กว่านี้นะครับขยายกลับมาเราก็จะเห็นว่ามีการทำโครงสร้างใหม่เกิดขึ้นเนาะมีการเทขายลงมาครับปรับตัวต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้ละชุดนี้ก็จะมีกลุ่มของ supply ใหม่นะครับที่เกิดขึ้นเราสามารถใช้นะครับพิจารณากลุ่มของ supply กลุ่มนี้ได้นั่นเองนะครับในการพิจารณาเทรด sell ลงมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็จะมีโครงสร้างที่ปรับตัวส่งขึ้นไปนะครับถ้าใครมีชุดความรู้เหล่านี้นะครับสามารถพิจารณาเทรด sell ตามโครงสร้างได้เลยนะครับ ก็ปรับตัวลงมาได้นั่นเองนะครับทีนี้กลุ่มนี้นะครับเราจะเห็นว่าราคายังคงติดอยู่ในกลุ่มของ demand ใช่ไหมแต่ว่ากลุ่มนี้จะมีแนวรับสำคัญนะครับที่ก่อนหน้านี้เรา mark ไว้นะครับซึ่งเมื่อกี้ตีอัดมุมมองไปรอบนึงนะครับแต่ปรากฏว่าไมค์น่าจะไม่ติดนะครับก็เลยทำให้ เราไม่ได้เห็นเส้นที่เรา mark ไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็เลยลบ อัดใหม่ให้กับทุกท่านนั่นเองนะครับแต่ไม่เป็นไรครับในชุดนี้นะครับเราจะเห็นว่าในจังหวะนี้นะครับราคาปรับตัวสูงขึ้นมานะเราสามารถพิจารณาเทรดตรงนี้ได้นะครับในวันถัดมานั่นเองนะครับคือวันที่5นะครับประมาณช่วง 21 นาฬิกานะครับสามารถพิจารณาเทรดลงมาได้นะครับถ้าใครได้กลุ่มนี้มาอีกทีหนึ่งครับก็ยินดีกับกำไรของทุกท่านด้วยแล้วกันแต่ทีนี้นะครับ ราคาก็ปรับตัวลงไปต่อนะครับในกลุ่มนี้นะครับราคาที่ขายลงไปต่อ วันที่เป็น non farm payroll ครับเราจะเห็นว่าในชุดของการที่ ราคาวิ่งเข้ามานะครับในช่วงของ non farm payroll เนี่ย 19:30 น.จะอยู่แถวๆบริเวณนี้นะครับแท่งนี้เราจะเห็นว่าราคาซื้อขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่ได้มี panic ในการสะบัดขึ้นสะบัดลงเหมือนกับคู่อื่นๆเนาะอย่างเช่นทองคำแบบนี้นะครับที่ถ้าเราเห็นเนาะพฤติกรรมของเขาก็จะมีการสะบัดขึ้นสะบัดลงนะครับมีความผันผวนอยู่ในตัวของเขานั่นเองนะครับแต่ทีเนี้ยกับน้ำมันครับเขาจะไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงนั่นเองนะครับซึ่งจะมีการ panic นะครับในการเทขายอีกทีนึงในช่วงของ 3 ทุ่มนั่นเองนะครับที่มีการเทขายลงไปได้นะและการเทขายชุดนี้ครับทำให้เกิดการเบรกนะครับเสียโครงสร้าง ของกลุ่ม demand ชุดนี้ไปได้นั่นเองนะครับบวกกับโครงสร้างตรงนี้เนาะราคาก็ยังคงปรับตัวลงมาตามเทรนเดิมนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับสัปดาห์นี้เราจะเทรดยังไงต่อได้บ้างครับขยายกลับมาดูที่ภาพใหญ่กันก่อนละกัน มาที่ภาพของ week นะครับภาพของ week เราจะเห็นว่าทิศทางของ week นะครับก่อนหน้านี้ ถ้าเรามองดูกลุ่มก่อนหน้านะครับทั้งหมดนี้นะครับราคาเหมือนจะมีการพักตัวนะครับในส่วนของการ sideway ปักปิดนั่นเองนะครับแต่ทีเนี้ย สัปดาห์นี้ครับราคานะครับสัปดาห์ก่อนหน้านี้จะเห็นว่า ในวันที่ผ่านมานะครับ ราคาเบรกเสียโครงสร้างลงมาได้นะครับ ในกลุ่มนี้เนาะเนี่ยถ้าเราตีไว้นะครับ ราคาเบรกทะลุลงมานะครับ ปิดใต้ได้อย่างชัดเจนละทีเนี้ย ในสัปดาห์นี้นะครับ ราคามีโอกาสพิจารณาที่จะ ซื้อขึ้นไปนะครับ เพื่อเทขายลงต่อได้หรือไม่ เราก็ต้องมาดูกันนะครับ ว่าข้างในเนี้ยจะมีโครงสร้างอะไรให้กับเราในการเทรดได้บ้างนะครับ แต่หลักๆ คือเราเห็นแล้วว่าราคาตีลงมาได้นะครับ ในส่วนของภาพ week เนาะเราก็พิจารณากันดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าราคานะครับเทขายลงมาได้ต่อนะครับ เราจะรอพิจารณาเทรด sell ตรงจุดไหนได้บ้างนะครับสำหรับภาพ week ก็จะมีกลุ่มของ supply ชุดนี้นะครับ แล้วก็มีแนวของการที่ราคาจะขึ้นมา test นะครับ แล้วก็เทขายลงไปต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ในชุดนี้นั่นเอง ชุดนี้นะครับ แถวๆบริเวณ 71.41 นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ราคามีโอกาสขึ้นมา test แล้วก็เทขายลงไปได้ หรือถ้าขึ้นไปเยอะกว่านั้นก็ไปกลุ่ม supply ของเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูภาพย่อยกันก่อนละกันนะครับ แต่ก่อนลงไปดูภาพย่อยครับ ขอดูราคาว่าจะปรับตัวไปถึงตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็มอง แนวรับถัดไปได้เลยครับ ว่ามีแนวรับอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยจะมีกลุ่มของแนวรับสำคัญนะครับ บริเวณนี้นั่นแหละที่ราคามาติดอยู่นะครับเนี่ยราคามา test แล้วก็ปรับตัวเด้งขึ้นไปอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งเป็นแนวรับถัดมานั่นเอง หลังจากที่เขาเบรกกลุ่มแนวรับก่อนหน้านี้ได้นั่นเองนะครับ บริเวณตรงนี้เลยเนาะที่เรา mark กันไว้ก่อนหน้านี้นะจะอยู่แถวๆบริเวณนี้แหละ จำราคาไม่ได้แล้วนะครับ drop ลงมาต่อนะครับ ในส่วนของภาพ day นะครับ ภาพ day ทำอะไรต่อได้บ้างนะครับ เราจะเห็นว่าทิศทางภาพ day ก็เป็นลักษณะของการที่ทำ low ทำ high ต่ำลงเช่นเดียวกันนะครับ ปรับตัวลงตามภาพ week เลยนั่นเองนะครับ ในชุดนี้เราก็จะเห็นว่าในชุดที่เรา mark ราคาไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่ 71.41 นะครับ มีการที่ราคาขึ้นมา test ทดสอบ แล้วก็เทขายลงไปต่อได้แล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาพิจารณาดูว่าถ้าราคาขึ้นมาบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวต้านที่สำคัญนั่นเองนะครับ ที่เราอยากอาจจะดูว่าถ้ามีสัญญาณอะไรให้กับเราเนาะเราพิจารณาเทรด sell ลงไปต่อได้หรือไม่ครับถ้าไม่ได้ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เราอาจจะขึ้นไปเทรดกลุ่มของ supply ข้างบนแทนนั่นเองครับ ซึ่งกลุ่มของ supply ข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีกลุ่มของการซ้อนของราคาไว้อยู่นะครับ ก็จะมีชุดนี้นะครับทำ drop base drop ลงมานะครับ แล้วก็มีกลุ่มข้างบนนี้นะครับ ที่เป็นลักษณะของการทำแรลลี่แล้วก็ drop เทขายลงมาต่อเนื่องนั่นเองนะครับชุดนี้ ขอ mark ราคาไว้หน่อย ชุดนี้ในแค่นี้เลยนะครับ2จุดด้วยกันนะครับ ที่ในภาพ day ที่เรารอกันนะครับ ถ้าราคาขึ้นมานะครับ สามารถพิจารณาในลักษณะของการทำ QM sell ลงมาได้เลยนะครับ ทั้ง 2 จุดเลยเนาะ confirming ให้ดีหน่อยละกัน เพราะว่าถ้าราคาส่งจากแนวรับขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถผ่านแนวต้านตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นจุดแรกเลยเนาะที่เราจะพิจารณากันว่าจะสามารถเทรด sell ลงไปต่อได้อีกครั้งหนึ่งไหมถ้าไม่ได้ไปรอชุดข้างบนแทนนะครับ ถ้าข้างบนไม่มีสัญญาณ confirm รออีกชุดหนึ่งนะครับ แค่นี้เลย ตามจุด 3 จุดเหล่านี้นะครับ ทีนี้ drop ลงมาดูครับในภาพของ 4 ชั่วโมงกัน พอลงมาที่ 4 ชั่วโมงครับ จะเห็นว่าราคานะครับทำการปรับตัวเทขายลงมาอย่างต่อเนื่องเลยในชุดนี้นะครับ นี่แล้วก็เทขายลงมาอีกนะครับ ชุดนี้ ถ้าล่าสุดมองแค่กลุ่มปัจจุบันนี้ก็พอนะครับ กลุ่มล่าสุดตรงนี้นะครับ มีการเทขายนะ มี imbalance ฉีกตัวลงมานะครับ ในภาพของ 4 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะมีกลุ่มของ supply หรือเปล่าที่มีการเทขายลงมานะครับ แต่ถ้าเราลงไปดูภาพเล็กนะ ก็จะเป็นกลุ่มของชุดนี้แหละ ที่มีการทำราคาเทขายลงมาเนาะ ซึ่งกลุ่มตรงนี้มีบริเวณแนวต้านที่สำคัญของเราด้วยนะครับ ก็พิจารณาไว้ก่อนนะครับ 1 จุด และกลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ราคามีการทำโครงสร้างขึ้นไปตรงนี้นะครับ ตีขึ้นไปได้แล้วก็เบรกเสียโครงสร้างลงมาเนาะ ก็จะเป็นกลุ่มของ supply ที่สำคัญอีกเช่นเดียวกัน mark ราคาไว้หน่อยนะครับ แค่นี้เลย กรอบ supply เหล่านี้ครับ ก็จะพิจารณาเป็นจุดที่เราจะใช้สังเกตนะครับ ในการหาจังหวะ confirming นะครับ ในการเข้าเทรด sell ลงมาได้นั่นเอง แต่ถ้าไม่มีสัญญาณ confirming เราก็จะไม่พิจารณานั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีชุดความรู้ confirming อื่นเลยนะครับ ให้เป็น QM นะครับ ในลักษณะของการกลับตัวแล้วกันนะ แค่นี้ ตอนนี้ก็มีแนวต้านที่สำคัญนะครับ ที่ปัจจุบันเนี้ยราคามา test ทดสอบอยู่นั่นเองนะครับ บริเวณประมาณที่ขอ mark ตรงนี้แล้วกัน 88.75 นะครับ ราคามา test แล้วก็เทขายลงไปแล้วนะครับ ในเช้าวันนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเบรกขึ้นไปต่อได้นะครับ เราจะพิจารณาตรงจุดไหนได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือลองวัดดูแถวๆดูซิว่าตรงนี้เบรกโครงสร้างลงมามี QM นะครับ ชุดนี้สามารถพิจารณาได้ไหม ซึ่งกลุ่มนี้นะครับ QM ของเรานะครับ อาจจะไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่เนาะ เนื่องจากว่าราคาถูกส่งมาจากกลุ่มนี้นะครับ ที่เป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ ถ้ามีแรงส่งมากกว่านี้ ตรงนี้เราอาจจะต้องรอพิจารณาความคุ้มค่าในการเข้าเทรดให้ดี ถ้าเราเข้าตรงนี้นะครับ SL ของเราอยู่ประมาณ high เดิมนะครับ 1.21 pip นะครับ เรารับไหวไหมกับการที่เราจะต้องลงมารอ TP ข้างล่างนี้นั่นเองนะครับ ถ้ารับไหวนะครับ สามารถพิจารณาเข้าเทรดได้นะครับ แต่ถ้าไม่ไหวนะครับ รอจังหวะ confirming ในกรอบนี้ดีไหมนะครับ เพื่อเราจะได้ประหยัดนะครับ ระยะ SL ของเราได้นั่นเองนะครับ แบบนี้เนาะในการพิจารณาเข้าเทรดแต่ละจุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มุมมองอื่นๆนะครับ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนึงว่า ถ้าราคาปรับตัวลงมานะครับ จะมาหากลุ่มของ demand ชุดไหนได้บ้าง เดี๋ยวขอขยับกลับไปดูเนาะว่าซ้ายมือมีอะไรไหมนะครับ ยังไม่เห็นนะ ต้องมาดูภาพ day กันเลยนะครับ ภาพ day นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับที่สำคัญแล้ว ถ้างั้นขอตีบริเวณชุดนี้ไว้หน่อยละกันนะครับ ว่าที่ราคาปรับตัวลงมาหาเนี่ย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รับไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็เฟดสีลงไปนะ มองว่าเป็นแนวรับมากกว่านะครับ มากกว่าที่จะเป็น demand ที่ส่งราคาขึ้นไปนะ แค่นี้เลย จุดที่เราประคองไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเบรกเทขายลงมาได้นะ ชุดนี้นะครับ เราก็พิจารณาย่อเทรด sell ลงมาต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเลือกที่จะมีแนวโน้มปรับตัวเทขายลงมาต่อเลยนะครับ ในลักษณะนี้นะ อาจจะมี supply ใหม่ให้กับเรานะครับเราก็พิจารณาเทรด sell ลงมาต่อได้นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ใช้ลักษณะของโครงสร้างแบบนี้แหละในการพิจารณาเทรด sell ลงมาตลอดทางเลยนั่นเองนะครับมีตรงไหนบ้างนะครับที่เราเทรดเนาะก็มีชุดนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีโครงสร้าง เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึงขอตีให้ดูนิดหนึ่งนะครับก็มีชุดนี้นะครับที่เราสามารถใช้เทรดโครงสร้างตรงนี้ลงมาได้ชุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็พิจารณาได้นะครับมีโครงสร้าง ต่างๆนะครับให้เราสามารถพิจารณาหาจังหวะเทรด sell ตามแนวโน้มเดิมของเขาได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับมุมมองของน้ำมันนะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับติติบาโวขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับขอให้ทุกคนนะครับสนุกแล้วก็มีความสุขนะครับในการเทรดนั่นเองครับสวัสดีครับ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้น คุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิคการเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ 21 กันยายนนี้เวลา 1 ทุ่มตรงพบกันนะคะ